สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดหงทองครับวัดหงทองที่นี่อยู่ที่ไหนเลยครับอยู่ที่อำเภอบางปะกงนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวัดนี้ฮะเขาอยู่ชายแดนระหว่างฉะเชิงเทรากับสมุทรปราการนะครับเป็นวัดสวยครับบรรยากาศดีมากๆครับบรรยากาศริมทะเลครับชายทะเลนะครับนี่คือบรรยากาศครับพี่วุฒิพาทุกคนครับหลังจากที่จอดรถฮะเราก็เดินเข้ามาฮะเราจะเจอฮะท้าวเวสสุวรรณฮะท้าวเวสเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภครับเราจะไปเจอครับสะพานพญานาคครับพญานาคที่สีสันสดใสมากๆเลยครับนี่เห็นไหมบรรยากาศดีมากๆเลยครับพี่วุฒิมาที่นี่ครับหลายปีแล้วนะครับวันนี้ครับเราย้อนกลับมาอีกทีครับวัดก็เจริญก้าวหน้าขึ้นมาเยอะมากๆเลยครับวันนี้ฮะจะพาทุกคนครับสายมูไม่ควรพลาดนะครับหรือว่าคนที่ชอบนักปฏิบัติฮะปฏิบัติธรรมครับมาบวชเนกขัมบารมีครับอุบาสกอุบาสิกาครับมาบวชณสถานที่แห่งนี้ครับแล้วจะมีฮะเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาขึ้นไปจุดสูงสุดข้างบนนู้นครับไปจุดชมวิวฮะวิวบรรยากาศของวัดแล้วก็บรรยากาศของริมทะเลฮะ ทะเลของอำเภอบางปะกงแห่งนี้มันจะสวยสดงดงามขนาดไหนครับกดติดตามพี่วุฒินะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาทุกคนมาดูนะครับนี่คือสะพานพญานาคครับสะพานพญานาคเขาทาสีสันสวยงามวัดแห่งนี้ฮะเขาทาสีสันสวยงามมากๆเลยครับพี่วุฒิก็เคยมาสมัยก่อนฮะเห็นเขาเดินเป็นขบวนฮะมี อุบาสกอุบาสิกาครับแต่งชุดขาวก็มาปฏิบัติธรรมมาถือศีลณสถานที่แห่งนี้แล้วพี่วุฒิก็พาทุกคนฮะมาที่พระมหาเจดีย์ฮะในทะเลฮะเดินเข้ามาในทะเลนะครับนี่คือพระมหาเจดีย์ที่อยู่ในทะเลครับมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้นะครับแล้วด้านบนก็จะมีมีเจดีย์ฮะซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับมาเดินเวียนเทียนครับสามรอบครับอยู่ชั้นบนครับแต่ว่าวันนี้พี่วุฒิมาถ่ายด้านล่างให้ดูก่อนนะครับแต่ว่าข้างบนพี่วุฒิไม่ได้ขึ้นไปเดินนะครับเราก็มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับแต่วันนี้พี่วุฒิมาเดี๋ยวพี่วุฒิจะไปเดินที่สกายวอล์กนะครับสกายวอล์กที่สถานที่แห่งนี้ครับสวยมากๆครับพี่วุฒิสายเลาะครับก็เลาะรอบๆพระมหาเจดีย์ฮะเราก็จะมองเห็นทัศนียภาพของทะเลฮะทะเลของอำเภอบางปะกงแห่งนี้ครับก็จะมีศาลของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรพรนะครับเขาก็เพิ่งทาสีสันได้สวยงามมากๆครับเราพยายามถ่ายทุกคนได้เห็นครับทุกๆอนูของวัดแห่งนี้นะครับเพื่อทุกคนครับถ้าเกิดชอบมาดูคลิปของพี่วุฒิแล้วชอบฮะก็มาเดินทางตามอย่างพี่วุฒิมานะครับก็คือเกิดคำว่าวัดหงทองครับใน Google นะครับแล้ว Google Map ก็จะพาเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปในพระอุโบสถก็พาไปฮะแล้วจะพามาเดินสกายวอล์กจะพาไปจุดชมวิวโอ้โหวันนี้มาครบจบทุกทุกเรื่องเลยนะสถานที่แห่งนี้จะเป็นสายมูสายปฏิบัติธรรมก็ได้ครับมีทุกอย่างครับหรือว่าสนุกสนานเฮฮาครับนะทุกศาสนาเข้ามาได้ครับมาเที่ยวสกายวอล์คครับนี่คือพระอุโบสถครับพระอุโบสถแห่งนี้ครับอยู่ในทะเลนะครับตั้งอยู่ในทะเลนะครับก็มีทางเดินออกมาเชื่อมทะเลครับแต่ว่าวันที่มาวันนี้น้ำน้ำลงหน่อยนะครับเราก็ถ่ายครับบรรยากาศโดยรอบให้เห็นไหมสีสันสวยงามมากๆเลยครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่นะครับนะครับนี่คือพระอุโบสถครับพระประธานในพระอุโบสถครับเป็นหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธชินราชครับมากราบไหว้ขอพรกันเพื่อเป็นสิริมงคลครับในการเดินทางครับแล้วที่ที่ผนังครับผนังของโบสถ์ก็จะมีครับมี มีงานพุทธศิลป์ครับมีการภาพวาดต่างๆครับสวยงามครับนะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าครับมีให้ให้ชมครับแล้วแต่คนชอบนะครับคนชอบแนวไหนก็มาดูครับบางคนก็มาชอบเรื่องถ่ายรูปเป็นติดทะเลฮะด้านบนฮะเดินขึ้นไปแต่ว่าวันนี้พี่มุ้ยไม่ได้เดินขึ้นไปขึ้นไปด้านบนก็ไปเดินรอบพระมหาเจดีย์แห่งนี้ครับไปกราบพระบรมสารีริกธาตุครับแล้วก็ไปจุดชมวิวครับ ชมวิวสมัยก่อนยังไม่มีตึกที่ไม่คิดสวยๆครับยังไม่มีตึกนะครับพี่วุฒิมาครั้งก่อนตึกเขายังไม่เสร็จแต่มาวันนี้ตึกเสร็จเรียบร้อยสมัยก่อนจะมาชมวิวก็ต้องขึ้นมานะบริเวณแถวนี้เห็นไหมจะมาเดินรอบๆครับหลังจากนั้นนะครับพอเขามีตึกใหญ่ตึกนี้มาครับด้านบนครับขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะครับรู้สึกขึ้นไปประมาณกี่ชั้นนะประมาณสิบกว่าชั้นได้เหมือนกันนะคนละยี่สิบบาทครับขึ้นไปด้านบนนะครับไปชมวิวครับแล้วตรงนี้ก็จะมีเรื่องพระอภัยมณีครับพระอภัยมณีต่างๆมีมีสุนทรภู่มีพระอภัยมณีเป่าปี่ต่างๆมีม้ามังกรมีผีเสื้อสมุทรครับเยอะแยะไปหมดเลยครับนะมากราบมาถ่ายรูปกันครับแล้วพี่วุฒิก็พาทุกคนครับมาที่สกายวอล์คครับสามสิบบาทนะครับเขาจะให้รองรองเท้าครับใส่มานะครับแต่ว่าต้องคืนครับสามสิบบาทแต่หกสิบบาทนี่เอาเอารองเท้ากลับบ้านไปเลยครับเรามาเดินฮะสกายวอล์กณสถานที่แห่งนี้นะครับ เรามาเดินเดินไปฮะเดินเขาจะมีจุดเชื่อมครับสกายวอล์กก็ไม่สูงมากๆครับไม่สูงนะครับแต่ว่าสวยครับเดี๋ยวพี่วุฒิไปถ่ายด้านบนลงมาให้เห็นนะครับมุมสูงครับมุม bird view ครับ top view ต่างๆที่ข้างบนมาจะเห็นบรรยากาศภายข้างล่างครับจะเห็นก็สวยงามมากๆครับแล้วเรามาเดินฮะมาเดินที่นี้ไม่สูงเหมือนอย่างที่อื่นนะครับหรือว่าที่เหมือนอย่างที่เมืองกาญที่พี่วุฒิลงไปอันนี้ก็จะสูงกว่านะครับมันจะเป็นหลายๆครับความสวยแต่ละที่ครับถึงได้บอกว่า ความสวยของแต่ละที่เขาจะมีครับมีของเขานะครับมีเอกลักษณ์ของเขาณทุกสถานที่ของเขานะครับมีสวยทุกแห่งที่พี่วุฒิไปพี่บอกว่าสวยทุกแห่งนะครับนะแล้วแต่ครับความสวยครับไม่ว่าจะเป็นสภาพสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมามันจะมีความสวยแต่ละที่ครับนี่คือสกายวอล์คครับเราก็มาถ่ายรูปกันนะครับมาสกายวอล์คแห่งนี้ครับมาที่วัดหงทองแห่งนี้เป็นสกายวอล์คที่อยู่ติดกับทะเลนะครับเป็นสกายวอล์คที่ไม่สั้นไม่ยาวครับแล้วก็ไม่สูงมากครับเดินมาก็สบายๆชิลๆครับนะเราก็จะเห็นครับธรรมชาติสวยงามครับ background ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์เอ่ยจะหรือว่าจะเป็นที่พระอุโบสถครับหรือจะเป็นตึกสูงครับสิบสองชั้นที่จุดชมวิวด้านบนครับลมพัดเย็นๆสบายๆชิลๆครับวันนี้พี่วุฒิมาถ่ายทุกคนได้เห็นครับว่าเป็น guideline ครับแหล่งท่องเที่ยวครับพี่วุฒิก็พูดไปเรื่อยๆบางคนหาว่าพี่วุฒิก็พูดโม้เก่งจังเลยนะก็โอเคเราเห็นภาพนะเราก็โม้ตามนะตามหลักที่เราเห็นนะครับตามภาพต่างๆที่เราเห็นแล้วเราก็มาถ่ายทุกคนได้เห็นได้ชมครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศของสกายวอล์กนะที่วัดหงทองครับวัดหงทองเป็นสกายวอล์กริมทะเลนะครับริมทะเลทะเลย่านนี้ครับเป็นทะเลที่ทะเลป่าป่าโกงกางป่าชายเลนนะครับเป็นทะเลที่ไม่มีไม่มีทรายครับเป็นเป็นเหมือนว่าเป็นเป็นดินโคลนนะเป็นดินโคลนเป็นป่าชายเลนชายเลนต่างๆครับนะแล้วบรรยากาศนี้แล้วพี่วุฒิก็เดินไม่ใช่เดินนะขึ้นลิฟต์ขึ้นมาฮะเสียยี่สิบบาทเรามาถ่ายมุมสูงให้เห็นครับเห็นไหมครับสกายวอล์กด้านล่างจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับถ่ายทุกคนได้เห็นได้ชมครับข้างบนเนี่ยอากาศดีมากๆครับเย็นสบายๆครับขึ้นมาครับเสียยี่สิบบาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเดินสกายวอล์กกลับขึ้นมาชมวิวนี่คนละห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับเราก็มาทำบุญให้แก่ทางวัดไปครับแล้วเราก็มาชมครับมาเอาบรรยากาศที่สวยงามบรรยากาศริมทะเลฟินๆมากๆเราสามารถมองเห็นทะเลออกไปได้กว้างมากๆครับพื้นทะเลเป็นสีฟ้านะครับกับสกายวอล์กด้านล่างก็สวยครับสวยจริงๆอ่ะนี่คือบรรยากาศภายด้านล่างของวัดหงส์ทองครับมีพระอุโบสถแล้วก็พระมหาเจดีย์ครับพระมหาเจดีย์เริ่มแรกเดิมทีเขาเขาจะมีแค่พระอุโบสถก่อนนะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็มีมีพระเจดีย์แค่นี้สองอันนะครับอย่างอื่นยังไม่มีนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยละจากหลายปีที่พี่วุฒิไม่ได้ผ่านมาครับณตอนนี้ เวลานี้เข้ามานี่เขามีความเจริญมากๆเห็นไหมด้านล่างเขาจะมีการอะไรมีมีนั่งร้านนี่เขาจะก่อสร้างต่อนะครับก็คงจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับขอเชิญทุกคนครับเข้ามาทำบุญกับไหว้ไหว้พระกันที่นี่หรือมามาปฏิบัติธรรมที่นี่ครับมาลงเป็นสมาชิกครับเรามาถือศีลปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ครับสวยครับเย็นสงบดีมากๆเลยครับบรรยากาศริมทะเลอากาศดีฟินๆครับมาฟอกปอดกันที่นี่ก็ดีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดหงส์ทองครับเอาบรรยากาศฮะสามร้อยหกสิบองศาครับอยู่บนตึกครับตึกสูงแห่งนี้เราสามารถมองเห็นป่าชายเลนต่างๆได้ฮะจะเห็นจุดที่เขาสร้างเข้ามาเป็นเป็นเนี่ยเป็น เป็นแท่นหรือไงเป็นเอาหินมาถมมาเป็นที่กันคลื่นฮะกันคลื่นกันตลิ่งพังต่างๆนี่คือบรรยากาศภายในวัดฮะที่พี่วุฒิเดินเข้ามาจอดรถด้านนอกนู้นนะครับแล้วเราก็เดินชิวๆเข้ามาครับเข้ามาเที่ยวครับมาณสถานที่แห่งนี้ครับถ้าเกิดมาเช้าก็มาเช้าเลยดีมากๆครับหรือว่ามาเย็นๆนะครับนะมาเย็นก็จะดีมากๆเพราะอากาศจะไม่ร้อนนะครับเดินเข้ามามันจะมีสะพานครับอากาศไม่ร้อนอากาศฟินๆสบายๆเราจะได้มาเดินสกายวอล์กได้อย่างสบายมาถ่ายรูปฮะเวลาแดดแดดจ้าๆถ่ายรูปออกมามันจะไม่สวยนะครับแดดมันแรงจริงๆแดดอ่อนๆถ่ายรูปมันยังไงก็สวยครับนี่คือบรรยากาศที่วุฒิถ่ายให้ทุกคนครับไปสถานที่แห่งใดก็ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นทุกมุมนะครับว่าวัดเขาเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคุณดูแล้วคุณชอบไหมล่ะถ้าคุณชอบก็มาเที่ยวตามอย่างพี่วุฒิได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเพราะว่าเราถ่ายให้อย่างละเอียดมากๆนะถ่ายละเอียดว่ามันเป็นอย่างนี้นะนะวัดก็เป็นแบบนี้เป็นมีอะไรบ้างก็ถ่ายให้ดูนะครับก็มาตามพี่วุฒิได้ครับหรือว่ามาเที่ยวทริปกับพี่วุฒิได้นะครับวันนี้พี่วุฒิอยู่ที่วัดหงส์ทองครับอยู่ที่อำเภอบางปะกงนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวัดแห่งนี้เขาเป็นวัดที่อยู่ระหว่างใกล้ๆกันเป็นชายแดนนะครับระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทรากับจังหวัดสมุทรปรา